เพลียเพลียเพลียจากงานค่ะ เลยอยากจะหาเมนูผักๆกินเพิ่มพลังให้มันชื่นใจ ก็เลยจัดไปเลยค่ะวันนี้ มีผักอะไรในตู้เย็น ซาร่าก็จะมาทำราดหน้าผักรวมค่ะ จะบอกว่าเมนูวันนี้วัตถุดิบที่สำคัญไม่มีนั่นก็คือเต้าเจี้ยว ก็ทำไปตามที่มีนะคะ ซาร่าจะใช้เส้นหมี่ขาวไวๆคลุกกับไข่ แล้วนำมาจีในกระทะแบบนี้ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ชอบกินราดหน้าที่เส้นเขาคลุกกับไข่กรอบๆหอมๆแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ไฟกลางๆใจเย็นๆในการผัดเส้นให้ได้ที่ค่ะ ได้ที่แล้วจ้ะ ทำการนำไก่ที่เราหมักไว้ลงคั่วในกระทะ จริงๆจะบอกว่างงกับขั้นตอนนี้ของตัวเองมาก ตั้งใจจะเจียวกระเทียมให้หอมๆก่อน แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากใส่น้ำมันค่ะ <laughs> งงกับตัวเองค่ะ งงก็ทำต่อไป เติมผักที่สุกยากลงไปก่อน ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ในการทำราดหน้าซาร่าจะชอบใส่ซอสพริกลงไปด้วย ซึ่งซอสพริกที่แท้จริงก็ไม่มีค่ะ เป็นซอสพริกที่ผสมกับซอสมะเขือเทศ ได้หมดค่ะ น้ำมันงาก็ก้นขวด เขย่าแล้วเขย่าอีก <laughs> ผักที่มีอยู่ก็ประโคมใส่ลงไปค่ะ สีสันน่าทานมากใช่ไหมเอ่ย สาดน้ำปลาลงไปอีกเพื่อความหอม จากนั้นค่อยๆใส่แป้งมันลงไป ปกติก็จะชอบใส่แป้งข้าวโพด อันนี้ไม่ปกติเลยสักอย่างหนึ่งค่ะ <laughs> ยังไงก็ยังอารมณ์ดีอยู่ ทุกครั้งที่ได้เข้าครัวทำอาหาร หิวมากหิวน้อยจ๊ะ
หิวปานกลางค่ะ
ปานกลางเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เส้นไม่ต้องเยอะนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
ขอเออประมาณนั้นเลยค่ะ
ชามแรกนี้ก็จัดเสิร์ฟให้กับน้องอัฟฟาน คือหิวกันมาก ให้หลานได้กินผักค่ะ เขาจะเป็นคนที่ชอบพริกไทยมากๆ ถามหาแต่พริกไทย นี่ไงคะหลักฐานที่ซาร่าบอกว่ากระเทียม อยากจะเจียวกระเทียมก่อน สุดท้ายต้องเอากระเทียมไปเก็บไว้ทำเมนูอื่น ส่วนจานนี้เห็นแซ่บๆแบบนี้ก็คือของซาร่าเลยค่ะ ถ้าไม่เผ็ดก็จะไม่มีแรงทำงาน <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกับซาร่าในคลิปหน้าค่ะ